เริ่มแล้วครึ่งเวลาหลังน้ำแข็งใสเปิดมาเลยดักไว้ได้ครับแม่ ตัวลูกเตะเข้าน้ำแข็งใสถึงผู้รักษาประตูมองแล้วเปิดไปลูกนี้แล้วจะโอ้ยมงออกไปครับแม่นี่บอลตรงเสาครับ เอาแล้วลูกนี้จากเป็นบอลของน้ำแข็งใสเบอร์13เบอร์13ยังฝังอยู่แล้วยังไงครับแม่ออกข้างไป เป็นลูกเตะข้างของน้ำแข็งใสเปิดมาลูกนี้แล้วโรโดลูกนี้ เป็นผู้รักษาประตูอ๋อเป็นลูกเตะข้างครับ
พี่น้อยถามว่า
เปิดไปลูกนี้โอ้ออกข้างไปเลยครับแม่ เปิดมาลูกนี้แล้วหลุดมาโอ้จับบอลไม่ดีแล้วน้ำแข็งใส เป็นลูกเตะข้างของขวัญข้าว เปิดไปแล้วลูกนี้แล้วดักไว้ได้จริงติดบล็อกครับลูกนี้ออกข้างไป ลูกเตะข้างแล้วของน้ำแข็งใส เปิดไปลูกหนีพี่จิมมี่ได้บอลยังไงลูกหนีแล้ววิ่งไว้ได้เสียบอลให้ขวัญข้าวแล้วดักไว้ได้แล้วแม่น้ำแข็งใสโอ้วิ่งไขว้ด้วยลูกนี้เบอร์3เบอร์13ขึ้นมาเบอร์นอไปอีกทีก็ถึงผู้รักษาประตูให้ออกไปทางซ้ายแล้วขวัญข้าวขวัญข้าวจ่ายมาดักไว้แล้วหลุดมาโอ้ลูกนี้ เป็นเตะขึ้นไปลูกนี้ไม่เดียว เป็นผู้รักษาประตูเล่นกันไปเวียงไปลูกหนีบังไว้ได้ครับแม่ยังได้อยู่ที่สีถังแล้วจะไปทางซ้ายยังเป็นบอลของน้ำแข็งใสพี่จิมมี่ไปลูกนี้ดึงกลับมายังไงยังเป็นโลไปลื่นแล้วแม่ระวังด้วยสวนมาแล้วขวัญข้าวเบอร์94 94ก็ขวายิงแล้วโอ้ติดเซฟยังเป็นแม่รับไว้ได้ผู้รักษาประตูเวียงไปเลยลูกนี้ก็รับไว้ได้ออกมาทางซ้ายขวัญข้าวขวัญข้าวยังไงลูกนี้แล้วเสียบอลแล้วแม่ระวังกันด้วยครับ
น้อย
เป็นฟาวล์ครั้งที่หนึ่งครับของขวัญข้าว วิ่งไปลูกหนีแล้วโอ้นี่เขาก่อครับแม่ เดี๋ยวออกมาทางขวาเบอร์7ขวัญข้าว ให้ไปทางซ้ายลูก นี้จ่ายมาก็ติดยังเป็นบอลเตะข้างเอาของขวัญข้าว เอาไปเข้ากลางไปลูกนี้พี่ลีถังดึงอยู่ลูกนี้จ่ายไปทางซ้ายมองหาเพื่อนนะลูกนี้ยังไงโยกตัดเข้ากลางมาทางขวาเบอร์40เบอร์40งัดไปลูกนี้เบอร์94แหมยิงไม่ได้ไปถึงผู้รักษาประตู เวียงไปครับลูกหนีน้ำแข็งใสเก็บบอลได้แล้วแหมเป็นบอลของขวัญข้าวพี่ถังยังไงลูกนี้บังอยู่แล้วยังไม่ออกด้วยยังบังอยู่จ่ายมาน้ำแข็งใสเป็นบอลน้ำแข็งใสสวนมาแล้วจ่ายมาหลุดไหมลูกนี้โอ้ไม่ทันนะแม่ ลูกเตะข้าวของขวัญข้าวจ่ายไปใกล้ๆลูกนี้พี่ถัง ยังบังอยู่แล้วจะเสียไหมลูกนี้ยังไปต่อยังได้แล้วลูกจ่ายมาไม่ดีแล้วเบอร์22แม่โอ้ย ยังบอกไม่ได้นะแม่ เป็นลูกเตะมุมครับลูกนี้ให้ใกล้ๆไปยิงก็ติดบล็อกอีกครับ10 นาทีสุดท้ายครับครึ่งเวลาหลังแล้วเฟียงไปครับลูกหนีหม่งไว้ได้ครับแม่ยังเป็นบอลของขวัญข้าวครับไปไกลๆไปทางซ้ายเบอร์94เบอร์94ตัดเข้ามากลางพี่ลีถังลูกหนียังไงโดนบีบแล้วจะเสียไหมลูกนี้โดนบีบยังบังไปต่อไหมแล้วยังแหวกแล้วไม่ฟาวครับแม่ ฟาวครั้งที่หนึ่งครับของน้ำแข็งใส ได้บอลอยู่ครับลูกหนีเล่นกันหน้าประตูอีกแล้วขวัญข้าว ยังไม่จ่ายมาแล้วยังไงจะเสียอีกแล้วลูกนี้ออกไปครับ เอา
ข้าเข้ามาเอานี้แล้วจริงไม่ได้ครับแม่ตามตั้มครับโอ้โห มันจริงๆครับโอ้พลิกกันไปพลิกกันมาครับสุดๆเยอะบอกแล้วบอกเป็นบิ๊กแมตช์คนนี้ โยกคืนมาแล้วนะครับเก็บตรงได้สวยเลยตัวนี้จะพลิกได้ไหมบังครับจะให้แล้วโจ้เข้าซ้ายแล้วส่งมาตรงกลางหลุดต่อเลยที่สองจ่ายมากกว่าเตียบอลนี่ไงบอลเข้าที่ดังไม่ถึงครับแม่มาที่แบงต่างโยกมาขวางที่แล้วพลิกมาตรงกลางเสียบอลแล้วบอลเข้าตัดได้สวยแล้วนี่ยังไงบอลเข้าจี้แกติดบอลครับแม่โอ้เก็บไว้ได้ครับแม่เล่นมาใหม่ครับบอลเข้า เพียงมาตรงกลางเก็บบอลในถังนี่ตัวที่เด็ดเลยครับแม่ แล้วจะพลิกอ้าวลั่นเลยแม่ชมไม่ได้ครับเสียเลยมาใหม่แล้วแม่ไม่ทันครับ โอ้บอลนี้จะไปครับเตะข้ามมาก็หนึ่งสาย โยกคืนมาแล้วบอลเลยไปแล้วจ่ายไปแล้วไปนู่นแล้วไหลก้าโอ้ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ลูกเมื่อกี้เพิ่งกลับมาลูกใหม่ไปอีกแล้ว หมาใหม่ว่าเจ้าระวังกันด้วยไงเจ้ามาสวยด้วยมาเอ้าพลิกได้ไหมแล้วจะไปเราช้าแล้วจะไงเสียบอ อลไหมมาไปตรงกลางบังอยู่แบงโยกแล้วคืนมาไม่ได้สวนแล้วเงินแล้วขวายังไงมองบอลแล้วยิงแล้วโอ้เซฟไม่ได้เลยเอาสวนจะแบงไปแบงแล้วจ่ายมาสวยลูกเดียวต่อเลยแล้วบอกขวาโยกมาไม่ผ่านแล้ว โอ้โหเอาจะแบงมาเป็นโจแม่โกมือหนึ่งนั่งมาครับโอ้โห แล้วยิงไม่ได้ครับสวนไปครับตรงนี้มาเองออกซ้ายสวยด้วยขวัญเจ้ามองแล้วจะต่อถึงข้างในยัดจีเรียบร้อยครับโอ้โห ขวัญข้าวขอแค่เสมอครับเอาแล้วครับโอ้โห มันจริงๆมันจนติงครับ โอ้ บิ๊กแบทจริงๆครับคนนี้ครับโอ้มันสุดยอดครับกล้วยทอดสองถุงเว้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกล้วยทอดวะเนี่ยแล้วมาแบบจะตั้งพลิกได้ไม่ออกแล้วแบงกิ้งแล้วแม่ ไม่เข้าก็วันนี้ขวัญข้าวครับเล่นกันมาใหม่ครับออกมาซ้ายครับบอกแล้วยังไงโยกมาใกล้ติดอยู่ครับแม่ แล้วจ่ายมาใหม่ครับวันนี้โยกมาก็ไม่ดีครับแม่ เล่นมาขวัญข้าวครับโดนบีบแล้วอย่างนี้ หนาแขนใสครับต้องบีบมากกว่านี้ครับต้องชนะเท่านั้นครับเสมอไม่พอครับ มากันใหม่เลยครับแบงค์ออกมาขวาแล้วบอลจับแล้วจะลั่นอย่างเดียวครับแขนขาอ่อนไม่หมดครับมันดึกแล้วครับง่วงนอนไปหมดโยกขึ้นมาแล้วเก็บได้ครับนี่แล้วมาเองจะตั้มเข้าซ้ายแล้วโอ้โหแกเล่นดีจริงครับแม่มาจากกำลมลมกระดังดาตัวครับคนแล้วจี้ไม่โดนครับแม่ โอ้ สุดๆของทุกสุดเยอะไป รวมผสมผสานครับหนาวจังชมรมกระดังงาครับแล้วก็น้ำแข็งใสครับรวมเลยครับรวมมิตรครับชุดนี้ครับ เราเล่นมาไม่แน่ใสครับใครมาใกล้จะตั้มหนึ่งเขาซ้ายโดนจิ้มอยู่เสียไหมยังไงจะจิ้มแล้วติดเซฟโอ้โห เอาครับแม่พักสายตากันไม่ได้เลยคนนี้ครับ มากันบ้างเตะบอลครับแม่สายตาโอ้ยไปเตะตะข่ายออกมาไม่ดีพอครับแม่ เล่นเข้ามาใหม่ครับนี่ครับสนามมันสั้นครับจุดพักไม่ได้ครับทุกวินาทีมีค่าครับเราเล่นมาได้ไหมครับแม่นี่5 นาทีสุดท้ายแล้วตอนนี้เราจริงแล้วโอ้โห ขอเวลานอกก็ได้ใส่ครับ พักกันสักครู่ครับ
ย้าย
โอ้เอาแล้วครับต้องแก้เกมแล้วตอนนี้ครับ ไปพลาดมานัดที่แล้วก็ได้ใส่ครับมาไม่เต็มครับ
ย้าย
โอ้ถ้ามาเต็มสู้สบายครับมันเหนื่อยมันอันนี้ครับ
บอลลูกนั้นอ่ะ บอลน่ะอยู่บนหลังคา
แล้วเจอขวัญข้าวมาเต็มเหมือนกันครับแม่ โอ้โห
พี่
คู่นี้เป็นคู่ชิงเลยก็ว่าได้ครับก็จริงๆตามหลักครับแม่
มันอยู่บนหลังคา
เล่นดีกันทั้งคู่ครับมาเจอกันไวไปหน่อยครับ ผิดที่เราเจอกันไว้ไป โอเคครับมาลุยต่อครับ
เจ็บที่
ไปน้ำแข็งใสครับเตะมุม
ยืนคุยกับต้นกล้วย
จากคนง่วงครับคู่นี้ครับไม่มีใครง่วงแล้วครับมันโดดติ่งครับเตะมุมนี้ครับแล้วต่อมาแล้วไงจะได้เข้าซ้ายอีกแล้วแล้วยิงไหมไม่ยิงแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้โห2-2ครับไม่มีใครประกบเจ้าแป่งครับแม่ เอาแล้วครับคืนดับแล้วครับน้ำแข็งใสครับแม่ ขอใส่นมเยอะๆครับ แล้วยิงไม่ได้ครับแม่ เล่นมาใหม่ครับน้ำแข็งใสแล้วยิงไม่เข้าอีกแล้วครับสวนมาครับแล้วขวัญข้าวบางแล้วยังไงมองระวังกันด้วยแล้วพลิกได้อยู่แล้วกลับมาขวัญข้าวขวัญข้าวไปขวัญข้าวเข้าซ้ายแล้วดึงแล้วมองแล้วไปได้ด้วยจริงแล้วไม่เข้าครับโอ้โห แม่แกก็แหวกไปเรื่อยครับสายแหวกอากาศครับแล้วจริงไม่ดีพอครับแต่ข้าเข้ามาครับ แล้วยิงเต็มครับโอ้โหแล้วคืนไปแล้วสวนมาโอ้โหไม่ได้ครับเลย โอ้ไปกันสวนคนละดอกครับเล่นเข้ามาแล้วดิ เล่นมาเข้าซ้ายแล้วปัดได้อีกแล้วเว้ย อยู่เวลาไม่ให้ครับอยู่เวลาไม่ให้ครับบอลมันเหลือแค่ลูกเดียวแล้วตอนนี้ โกลายไม่ใช่เหรอจะได้โกลายสีฟูได้ สีฟ้าได้สีฟ้าได้เอาสีฟ้าไปเลย แล้วยิงมาใหม่ได้ไหมครับนี่ปล่อยเข้า แล้วยังไงครับมองอยู่แล้วตามมาพลิกได้ไหมแต่เราจริงแล้ว โอ้ย โดนทีเด็ดจริงๆครับแม่จากตั้มครับ โอ้ มาดึงมาทั้งสองครับแม่ เอาแล้วสวนไปทิ้งว่าเจ้าไม่รอช้าแล้วครับลูกแรกต้องมาก่อนแล้วตามสองลูกแล้วจริงแล้วแล้วชน ยังเคลียร์เลยโอ้ยังไม่ได้ครับ แม่เป็นทางนักเรียนใส่ครับแม่ถามต้นครับ โอ้อะไรจะขนาดนั้นครับคู่นี้ เลยไปดาตั้งครับโยกคืนมาแล้วเก็บลงได้ตรงนี้เข้าซ้ายแล้วจริงเตะครับสวนได้ไหมขวัญเข้าให้มาตรงกลางแล้วพาไปให้ขวัญข้าวมองแล้วแทงมาเพื่อนไม่เติมแล้วโอ้โหได้อยู่ครับขวัญข้าว ขอเวลานอกขวัญข้าวครับพักสักครู่ครับแม่ เอาแล้วครับอีก3 นาทีสุดท้ายครับตามสองลูกครับ ลูกแรกต้องมาก่อนครับนี่ครับ บอกแล้วคู่นี้กระพริบตาไม่ได้ครับกระพริบตาคือ ฝุ่นเข้าตาครับแม่ ทำไมกระพริบตาไม่ได้ ยิงไกลไม่เข้าครับได้โกลาครับมาลีถังครับสลับมาใหม่ครับนี่ แล้วเพียงเข้ามาแล้วแม่เพียงมาแล้วเพียงทิ้งไปเลยครับแม่ เลยแล้วไม่ครับมันเข้า เพียงมาตรงกลางเก็บลงแล้วแม่แล้วไปโดนขาเจ้าแฟงครับโอ้โห อ่านเกมไม่ถูกเมื่อกี้คืนมาหลังแล้วเซตใหม่ขวัญข้าวขวัญข้าวครับมองมาบอกแล้วจ่ายมาลีถังลีถังเซตขึ้นหลังมาแล้วตั้งมาซ้ายขวัญข้าวมองมาใกล้ๆครับเซตบริการ14คืนมาซ้ายมาอีกทีแล้วเจ๊งหน้างานออกไปครับแม่ เป็นทางแล้วใส่แล้วเลยเข้ามาเจ้าแบงค์ครับยกทิ้งมาแล้วโบกเก็บได้ไม่มองด้วยวันนี้ขวัญข้าวมาลงสวยครับมาเองแล้วขวัญข้าวไปลูกแล้ว3-2มองแล้วยังไงระวังหลังด้วยแม่ออกข้างก็ออกไปเข้าเล่นมาใหม่ดิมองง่ายๆขวัญข้าวขวัญข้าวเซตมาซ้ายแล้วสับไปเองติดบอลแล้วแม่เจ้า บ้าแล้วแม่ยิงติดบอลเตะบอลมาใหม่คือหลังมาเลยแล้วจ่ายไม่ดีครับแล้วต้องใส่ยกขึ้นมาไม่เข้ากรอบ โอ้โหแกยิงแหวกอากาศอย่างเดียวครับแม่แล้วตั้งมาแล้วขวัญข้าวไม่รอช้าครับเซตมาซ้ายแล้วแทงมาบาสแล้วเป้าแล้วโอ้โหเตะได้เจ้าแบงค์ออกมาตรงกลางแล้วไปเองแล้วเสียบอลแล้วแม่ตัดสวยเลยตอนนี้ก็ดูเพื่อนครับดูเพื่อนครับแม่ดูเพื่อนครับแม่จังหวะนี้ครับชาวนาบอลครับฟังไม่ได้อยู่แล้วครับแม่ ตามกัน โอเคไหวครับมาลุยกันต่อครับ เตะข้าเข้ามาครับขวัญข้าว คือมาหลังครับลีทางออกมาใกล้ๆเซตมาซ้ายสวยครับแล้วมองคืนมาขวัญข้าวขวัญข้าวมองมาใกล้ลีทางลีทางเซตมาซ้ายอีกทีมองแล้วยังไม่ยิงกดประตูกลางตรงกลางแล้วให้มาลีทางลีทางขวัญข้าวยกมาสวยแล้วเก็บบอลลงแล้วจับลัดแล้วคืนมาได้ด้วยบาสบอลระเบิดได้แล้วซ้ายไม่ดีพอแล้วซิกมาไม่ผ่านครับแม่ เซตมาใหม่แล้วดิยิงไกลแล้วเจ้าโหย นาทีสุดท้ายแล้วจ้า มากันใหม่เลยปาระเบิดด้วยแล้ววันชาแล้วจะปัดไปกี่ว่าเป็นฟาวกันจะมาใช่ไหมฟาวครั้งที่สองครับโอ้ฟาวกันน้อยคนนี้ครับมาเล่นกันมีมารยาทครับเป็นฟรีคิกครับจะตั้ม ยิงเองกันไม่จริงครับจับตะขวา แล้วไม่มีใครประกอบอีกแล้วครับโอ้ โอ้จบข่าวเลยครับแม่ ตำแหน่งหายครับขวัญข้าวครับมุมเดิมครับที่เก่าเวลาเดิมแล้วพลิกได้ไหมแล้วสวนแล้วขวัญข้าวขวัญข้าวมาแล้วให้เบาๆสวนแล้วแปงมาเองแปงแล้วยกมาปัดได้โอ้จบครับ โอ้ สู้แล้วครับ โอ้ สุดๆครับแม่ ได้ครับมาใหม่ครับ โอ้มามันครับ พลาดจะท้ายเกม2 นาทีสุดท้ายครับ นี่ครับเดินจ่ายตังค์กันแล้วครับแม่สารภาพแล้วครับ โอ้โหมาจริงๆครับบอกแล้วผมเป็นบิ๊กแมตช์ครับเก่าก็เก่าเจอกันครับแล้วจ่ายมาไม่ดีพอเจ้าแบงค์ แล้วเฟียงคืนมาแล้ว เรียบร้อยครับสุดยอดทั้งคู่ครับ